สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ชีวิตคุณเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณ จากนั้นคุณดำเนินไปโดยวิญญาณ แล้วคุณกลายเป็นมนุษย์ การมีชีวิตมนุษย์ของคุณเนี่ยทำให้มีการเกิดขึ้นของจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นคุณจะได้จิตวิญญาณในชีวิต ก็ขึ้นอยู่กับการมีชีวิตมนุษย์ของคุณ คุณนะครับ มีชีวิตอีโก้อยู่ตอนนี้ คุณจะไม่สามารถได้จิตวิญญาณในชีวิตได้เลย ถ้าคุณมีชีวิตแบบนี้ คุณจะต้องนำความรู้จิตวิญญาณของผมเนี่ยที่ได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้า The Lord Jesus Christ เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือใช้ในการมีชีวิตของคุณ คุณถึงจะรู้ว่าคุณได้จิตวิญญาณจริงๆ หมายความว่าคุณจะรู้สึกได้เองว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม คุณเป็นอิสระจากอีโก้ ชีวิตคุณมันมีความสุขมากกว่าเดิม คุณครับ วันนี้นะครับผมจะนำตัวอย่างของนักเรียนวิญญาณหน้าโง่คนหนึ่งครับ ที่มันเอาความรู้จิตวิญญาณของผมไปใช้ในชีวิตของมัน ผมบอกไว้เลยว่าความรู้จิตวิญญาณของผมคือของจริง คุณต้องนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง มันจะถึงถึงจะเกิดผลต่อชีวิตคุณจริงๆ มันจะทำให้คุณได้จิตวิญญาณ ทำให้คุณเอ่อสลายอีโก้ และทำให้คุณเข้าถึงชีวิตจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณมัวแต่ฟังคลิปผมดูคลิปผมอย่างเงี้ย คุณรู้จากอีโก้ของคุณ คุณไม่ได้รู้จักจิตวิญญาณ คุณต้องเอาความรู้ของผมไปใช้ในชีวิตจริง คุณถึงจะได้จิตจากจิตวิญญาณ เหมือนไอ้นักเรียนหน้าโง่คนนี้ครับ ไอ้นักเรียนหน้าโง่คนนี้นะครับ ผมรู้จักมันใน Facebook ความจริงผมไม่ได้รู้จักมันเลย ผมด่ามันทั้งนั้น ผมเจอใครในเฟซเนี่ย ผมรู้สึกพระเจ้าอยากให้ผมด่า ผมก็ด่า ผมก็เล่นงานมัน ผมก็โจมตีมัน มันก็เกลียดผมจะตาย มันเกลียดผมเข้ากระดูกดำไอ้เหี้ยเนี่ย มันชื่อไอ้เบนเอกครับ มันเกลียดผมจะตาย มันเกลียดผมมาตลอด จนกระทั่ง เอ่อ มัน เอ่อ ค่อยๆ เอาตัวมันเข้ามาเรียนรู้ในจิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เมื่อมันเรียนรู้ปุ๊บมันก็เริ่มเอาจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเข้าไปทำเข้าไปใช้ในชีวิตมันมันก็พบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันจริงๆจากที่มันเกลียดผมเนี่ย มันรู้เลยว่า เออ ผมเนี่ยมีความรักมากมายมหาศาลคือคือด่ามันน่ะ แต่คนมีอีโก้จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องด่ากูด้วยทำไมต้องเออเล่นกูด้วย เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกู เนี่ยอีโก้มันจะคิดอย่างนี้แต่มันไม่รู้หรอกว่าการด่า ของผมเนี่ย คือการ การทำให้มันเจ็บคือการทำลายอีโก้ของมัน เพื่อให้มันหันกลับมาสนใจตัวเองให้หันกลับรู้ตัวเองซะบ้าง ถ้ามึงไม่โดนด่าถ้ามึงไม่เจ็บปวดอ่ะมึงจะไม่รู้ตัวเองอันนี้คือวิธีการสอนของผมซึ่งก็โชคดีมันเป็นนักเรียนวิญญาณที่ค่อนข้างโชคดีที่มันอยู่ในกลุ่มจิตวิญญาณหนึ่งมันคิดจะออกจากกลุ่มแล้วมันก็ออกจากกลุ่มไปหลายครั้งหลายครา จนกระทั่งมันรู้ได้ว่าจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งของผมเนี่ยมันคือของจริงเพราะมันได้เริ่มเอาไปใช้ในชีวิตจริงวันนี้นะครับมันอัดคลิปมาผมก็เห็นว่าคลิปมันมีความสำคัญ เอ่อที่จะแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้ผู้อื่นได้รู้ว่าจิตวิญญาณของผมมันคือจิตวิญญาณของจริงที่ใช้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้จริงๆวันนี้ไปชมเรื่องของไอ้นักเรียนวิญญาณหน้าโง่คนนี้ครับ มันเอาจิตวิญญาณของผมไปใช้ เอ่อมันทำงานเปลี่ยนไปมันทำงานไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนมันทำงานแบบอีโก้เดี๋ยวนี้มันทำงานแบบจิตวิญญาณคุณไปดูกันว่าการทำงานแบบจิตวิญญาณมันเป็นยังไงและมันเกิดผลอย่างไรกับชีวิตมันโอเคครับไปชมกันครับแล้วผมก็จะลาไปก่อนในวันนี้นะครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับเอ่อ บริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่เก้าสองเก้า
สวัสดีจ้า เมื่อก่อนเคยจอมมันเคยพูดว่าในเรื่องที่กูทำธุรกิจแล้วกูมีปัญหากับลูกค้าใช่ไหมเพราะ ตอนนั้นกูอีโก้มันหนา เวลาคุยกับลูกค้ากูจะไม่คุยตรงๆ เหมือนแม่ค้าออนไลน์ทั่วๆไปอ่ะ คือเวลามันถามอีกอย่างเราจะตอบอีกอย่างสมมติว่ามันมันอยากรู้ราคาใช่ไหม เราจะแจ้งรายละเอียดนู่นนี่นั่นก่อน มันทำให้เมื่อก่อนนะมันทำให้กูปิดการขายไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้ กูไม่ได้ใช้เทคนิคเหี้ยอะไรเลยนะ กูแค่ตอบมันตรงๆมันมึงอยากรู้ราคากูส่งราคาไป มึงอยากดูแบบส่งแบบไป มันบอกว่าแบบนี้ทำได้ไหมถ้าไม่ได้กูบอกว่าไม่ได้ ทำไม่เห็นกูกูมีสิทธิ์เลือกลูกค้าด้วยเมื่อก่อนนี่กูแม่งไม่เลือกเลยพอไม่เลือกปุ๊บเหมือน เหมือนลูกค้ามันเห็นอีโก้ในตัวกูอะซึ่งซึ่งซึ่งอีโก้ของมันก็สำสำแดงด้วยมึงมึงเข้าใจตรงตรงนี้ไหม เออมันก็มันมันมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากูเนี่ยอยากได้กูแบบมีความโลภ กูเหมือน เหมือนมันจะ เขาเรียกว่ายังไงเหมือนมันมีความโลภอะกลัวมันกูทำงานให้มันไม่ดีคือทำนองนี้แหละแล้วก็กูปิดการขายนี่คือยากมากเมื่อก่อน แม่งกูแบบ เงินหมุนในร้านแม่งไม่ค่อยจะมี แต่พอมาลักพักหลังๆเนี่ย ตั้งแต่กูได้มาอยู่ในในกลุ่มนี้นะ กูเป็นคนตรงมากยิ่งขึ้นซื่อสัตย์กับกับอารมณ์กูสื่อสารได้ตรงมากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่า เวลาลูกค้าอยากรู้อยากรู้ราคากูให้ราคาแม่งอยากรู้อะไรกูให้ไปและกูไม่ได้หวังด้วยนะ ว่ามึงจะมาทำหรือไม่ทำ เออแต่สุดท้าย กูไม่ได้ใช้เทคนิคเพื่อจะปิดการขายณปัจจุบันนั้นนะ คือกูก็ไม่ได้หวังแม่งทำก็ทำไม่ทำก็ได้แต่ว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะที่กูตอบมันตรงๆไปเหมือนกูจะไม่ง้อลูกค้านะ มันจะกลับมาหากูภายในสองวันสามวัน คือแม่งไปเจอร้านอื่นปลอมตอบแม่ง กูอันอันนี้ความคิดกูเลยนะแม่ง ร้านอื่นแม่งตอบก็ไม่ตรงคำถาม อ่าปิดการขายแบบแล้วก็งานก็แม่งแม่งไม่สวยไงแม่งก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้ลูกค้าเลย มันก็เลย ยอดมันก็เลย มันมันก็เลยทักกูมาอีกสองวันสามวันอะไรเงี้ยแต่วันนี้กูบอกให้มหัศจรรย์มากเลย กูไม่ได้ปิดยอดอย่างนี้มา มานานแล้วอะคือแค่ครึ่งเช้ากูปิดได้เกือบห้าพัน คือปกติแม่งต่ำเตี้ยและดินมากยอดของกู นี่กูจะบอกว่าอันนี้เป็นผลพวงจากการที่กูได้สลายอีโก้และกูได้ตรงกับความรู้สึก ซึ่งกูไม่เคยคิดว่าการที่ตรงแบบนี้ มันจะดีในในโลกของอีโก้เมื่อก่อนนะกูคิดว่าอุ๊ยตรงไปลูกค้าแม่งจะซื้อหรือวะ มึงต้องอ้อมอ้อมมึงต้องตอบอ้อมอ้อมมันเป็นกรอบของกูที่กูคิดนะตอนนั้นและกูคิดว่าแม่งไม่ได้ผลหรอกถ้ามึงตอบตรงๆแต่ตอนนี้กูมายืนยันเลยว่าการตอบตรงๆซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ตอบตรงๆแม่งอยากรู้อะไรกูก็ตอบตรงๆไปเลยมันได้ผลจริงเว้ยครึ่งเช้าเดี๋ยวกูจะมาอัปเดตไว้ว่าวันนี้กูปิดยอดได้เท่าไหร่แต่ครึ่งเช้าเนี่ยกูปิดยอดได้ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย อะไรประมาณนี้ อ่าแต่ว่าแต่เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวกูจะมาอัปเดตว่ากูปิดยอดได้เท่าไหร่